Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเซลโยที่เต็นท์อาร์มโฮมคาร์สาขาปลวกแดงเลยนะคะ วันนี้โยมีรถมาแนะนำให้สำหรับพี่ๆชาว ช่องชาวเปรูพาดูรถกันเลยนะคะพี่จ๋าวันนี้มี Honda นะคะพี่จ๋า Honda City Turbo นะคะพี่เครื่อง หนึ่งพัน นะคะพี่จ๋าคันนี้บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบ สีเทาเดิมจากโรงงานนะคะพี่จ๋าข้างหน้าได้สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ากระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาดูรอบข้างของน้องเลยนะคะพี่จ๋าอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ได้ยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะแม็กขอบ สิบหก เลยนะจ๊ะพี่จ๋าคันนี้คะเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นเดี๋ยวพาดูรอบข้างอีกนะคะพี่จ๋าไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวภายในของน้องว่าน้องจะสวยสักแค่ไหนน้องจะคุ้มค่ากับราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสักแค่ไหนนะคะพี่จ๋าภายในได้สวยๆ clean ๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่จ๋าพวงมาลัย multifunction เบาะเป็นเบาะผ้านะคะพี่เบาะผ้าสีดำโรงงานนะคะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะจ๋าอ่ะมาดูข้างหลังผู้โดยสารเลยนะคะข้างหลังผู้โดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะคะพี่จ๋านี่สวยๆแบบนี้ clean ๆแบบนี้เลยนะคะข้างหลังมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่จ๋าคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะพี่จ๋าคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ใช้เงินเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะคะพี่จ๋าแถมยังได้รับโปรโมชั่นของเดือนนี้เลยนะคะพี่จ๋าช่วยผ่อน สิบสอง เดือนรับประกันหลังการขายนานถึงสุดตั้งสามปีเต็มเลยนะคะพี่จ๋าท่านได้อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพี่จ๋าสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะพี่สำหรับวันนี้โยขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ